ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ นำโดยนายสมชาย เสียงหลาย สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะรองประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ คนที่ 3 พร้อมคณะกรรมการลงพื้นที่ ณ ชุมชนสุไหงตำมะลัง อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล เพื่อรับฟังข้อมูลในการส่งเสริมและสนับสนุนวิถีการท่องเที่ยวชุมชน โดยมีประเด็นหลักในการแลกเปลี่ยน คือการร่วมหาแนวทางในการฟื้นฟูการท่องเที่ยวและพัฒนาพื้นที่ท่าเรือ โดยมีนางสาวประภัสมน อมราลิขิต ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 6 ร่วมในการหารือ จากนั้นได้ลงพื้นที่ศึกษาแนวทางการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ เพื่อเป็นแนวทางในการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการลงพื้นที่ คณะกรรมการจะนำไปเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานในด้านนิติบัญญัติ ตามบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไป ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร